สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื่อเสาคำที่ลาใจอยู่อยู่บ้านตรงปะคา หมู่ที่หกตำบลสีถ้อยอำเภอแม่ใจนะเจ้า เพราะว่าเป็นศิลปินซอมาได้หลายปีเจ้า ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็มีลูกๆหลานๆที่ได้ทำได้เฮียนโตยข้าเจ้านี่เป็นจังซอมาเมินแล้วเจ้า ประมาณสักสาวกว่าปีเจ้า เพราะว่าวันนี้พอดีมีโอกาสได้มาร่วม กับสภาวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยาเจ้าเป็นโอกาสดีที่ข้าเจ้าได้มาร่วมเป็นบุญนักบุญหลายเจ้า ถ้าหากว่า เปิ้นยังมีการมีงานยังสนใจจังซอยังฮักศิลปะวัฒนธรรมข้าเจ้าก็ยินดีเจ้า ยินดีที่จะสอนลูกหลานสืบสานต่อไปวันข้างหน้านะเจ้า ข้าเจ้าก็บ่มีอะหยังนักละ ขอให้ได้ ได้ฮัก วัฒนธรรมของบ้านเฮาของพื้นบ้านล้านนานับวันดีจะสูญหายนะเจ้า เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ ก่อนๆเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปอครูศรีทวนจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะเจ้า